สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเมนูลาบเนื้อสูตรเหนือกันครับ สูตรนี้แซ่บๆครับ มีทั้งลาบดิบและลาบสุกนะครับ มาดูวัตถุดิบกันนะครับ มีเนื้อลาบนะครับ ตามด้วยเลือดและก็เพี้ยนะครับ ต้นหอมผักชี ผักไผ่ พริกลาบสำเร็จรูป มาดูวิธีทำกันนะครับ อย่างแรกเอาเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อในวิธีการลาบจะได้ลาบง่ายๆและละเอียดง่ายๆไวโดยครับ ลาบให้เข้าๆกันไปเลยครับผม พลิกกลับด้านด้วยพลิกไปพลิกมาเวลาลาบจะได้ ละเอียดไวๆครับผม เวลาลาบเนื้อนี่ได้ออกกำลังกายแขนไปด้วยเลยนะครับ มาเอาตับนะครับ เอาตับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม ตามมาด้วยผ้าคีริ้วและคะน้านะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยครับผม ตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเอาเครื่องในลงไปต้มได้เลยครับ ต้มแป๊บเดียวพอนะครับ ไม่ต้องต้มนาน ต้มเสร็จแล้วเรามาตักใส่จานได้เลยนะครับ พักให้มันหายร้อนก่อนนะครับ ตามมาด้วยตักน้ำซุปต้มเครื่องในนะครับ เอาไว้ซดน้ำร้อนๆนะครับ ตั้งกระทะเอาเพี้ยลงไปเคี่ยวได้เลยนะครับผม ตามมาด้วยใส่กระเทียมลงไปได้เลยนะครับ เคี่ยวเสร็จแล้วเรามาตักใส่ถ้วยไว้นะครับผม ตามมาด้วยหั่นต้นหอมผักชีนะครับ หั่นเสร็จแล้วใส่จานไว้นะครับ ต่อไปทำการปรุงลาบได้เลยนะครับ อย่างแรกใส่เลือดลงไปเลยนะครับ ตามด้วยพริกลาบสำเร็จรูปนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับพริกลาบสำเร็จรูป ตามมาด้วยผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บๆครับผม ตามด้วยน้ำเพี้ยลงไปได้เลย เพิ่มความขมของลาบนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้าๆกันนะครับ สูตรนี้แซ่บแน่นอนครับ ตามมาด้วยใส่เครื่องในต้มลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้าเข้ากันนะครับ ด้วยใส่ดีขวดลงไปได้เลยนะครับ เพิ่มความขมของลาบครับ ตามมาด้วยเติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ ต่อมาเอาผักไผ่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะครับ หั่นเสร็จแล้วลงในลาบได้เลยนะครับ ผสมในลาบได้เลย ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับผม แล้วก็คนให้เข้าๆกันนะครับ กลิ่นหอมๆเลยครับผม เสร็จแล้วเรามาตักใส่จานได้เลยครับ น่ารับประทานมากเลยครับผม ต่อมานะครับ เอาลาบมาคั่วได้เลยนะครับ คั่วในกระทะได้เลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงพอนะครับผม เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะครับ กลิ่นหอมๆเต็มห้องเลยครับผม เป็นไงบ้างครับ น่ารับประทานไหมครับ ลาบเหนือ สูตรนี้แซ่บแน่นอนครับผม ลองไปทำตามได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาตักใส่จานได้เลยครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับ กลิ่นหอมๆ อี้ก่าลำแต้ๆ ตามใจปากอาหารแซ่บๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย